จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นไทยเย็นของวันที่ 11 มกราก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้า แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้า ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องซอล ชาแนลอีกช่องหนึ่งแหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง เฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้า ของหุ้นไทยเย็นวันที่ 10 มกราเนาะจ้าเนาะ ว่าผลออกตัวใดจ้า จากที่เฮาให้ไป เฮาก็ให้ฟัน 1 วิ่งรูด 2 กับ 1 ผลที่ออกมาบนออก 906 ล่างออก 56 จ้ะ สำหรับหุ้นไทยเย็นวันที่ 10 มกราเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็บ่เข้า ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะ เฮาก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้น ก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้ว ก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ สำหรับแนวทางของหุ้นไทยเย็นวันที่ 11 มกราเนาะ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้า เฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะ สำหรับแนวทางหุ้นไทยเย็นวันที่ 11 มกราเนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น 7 กับเด่น 8 ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะ มาเบิ่งฟันก่อน ก็ให้ฟัน 7 วิ่งรูดก็ให้ 8 กับ 7 ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะ มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ 79 78 77 76 จ้ะ ไปเบิ่งตัวรอง ตัวรองก็ให้ 80 81 82 83 จ้ะ ก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะ ตัวนี้จะเข้าง่าย เล่นง่ายกว่า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะ เป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะ เบิ่งแนวทางของหุ้นไทยเย็นวันที่ 11 มกราไปแล้วเนาะจ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้ว มีตัวมักตัวชอบ ถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้า มักชอบตัวใด เฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้ เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่น เน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า